สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ part คนโสด คนมีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ ดูได้ที่เม้นต์ปักหมุดนะคะ โอเค เริ่มที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด ธนูจะเป็นยังไง 10 ไม้เท้านะคะ เดท พูดถึงคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาได้ ไม่นานนะคะ สดๆ หมาดๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่ในที่นี้กุมเด่นที่สุดเนาะ สำหรับคนโสดในที่นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า ค่อนข้างเด่นมากๆกับคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปหรือยังติดอยู่กับ ความรู้สึก เกี่ยวกับรักครั้งเก่าที่คุณยังแบกไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจบาดแผล ความรู้สึกจมใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณเนี่ยนะคะ จะปล่อยวางทุกอย่างนะคะ ปล่อยวางสิ่งที่ผ่านมานะ ปล่อยวางอดีตนะคะ อิสระอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วมาถึงแล้วนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เข้ามาแล้วเช่นเดียวกัน และมองว่านะคะ มีโอกาสด้วยที่จะเจอกับคนใหม่ๆนะคะ มีคนมาชอบคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเห็นไหม การเริ่มต้นใหม่ เป็นคนที่ ศีลเสมอกันนะคะ ศีลเสมอกันไม่จำเป็นจะต้อง คุยกันแล้วจะต้องเป็นแฟนกันเสมอไป อาจจะเป็นมิตรที่ดี คู่มิตรที่ดีก็ได้นะคะ ในที่นี้ค่อนข้างเด่นในลักษณะของการ เริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ หรือมาจากเพื่อนนะคะ มาจากเพื่อนแนะนำนะคะ โอเค ต่อไป เอาคนใหม่เลยแล้วกันนะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง 6 ดาบนะคะ Magician The Moon 2 ไม้เท้า แล้วก็ 9 ดาบนะคะ เรื่องราวความรักของเขานะคะ ก็ไม่ค่อยสู้ดีนะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือมีคนคุย แต่สถานการณ์ความรักก็ไม่ดีเลยนะคะ เขาเป็นทุกข์ เขาเสียใจ เขาผิดหวัง เขากังวลนะคะ หดหู่ด้วย รู้สึกว่าคนคุยของเขาทำให้เขาผิดหวังในหลายๆอย่างนะคะ หาทางออกไม่ได้ว่าจะต้องไปทางไหนต่อนะคะ ความสัมพันธ์มันตัน แล้วก็วนอยู่อย่างนั้น แล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะก้าวออกมา อยากที่จะตัดจบ อยากที่จะตัดจบความสัมพันธ์ตรงนั้นที่มีนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ จะได้ก้าวออกไปข้างหน้าอย่างเต็มที่สักที ต้องการความชัดเจนในสถานการณ์ความรักของเขาเนาะ โอเคค่ะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาได้รู้จักคุณแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Fool นะคะ Hermit Hangman Ace of Swords เขาได้คุยกับคุณแล้วอ่ะ เขาสัมผัสได้นะ เหมือนคุณกับเขามีอะไรคล้ายๆกัน เจอกับสถานการณ์ความรักที่ผิดหวังในจังหวะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนเงียบๆ เขากำลังคิดเลยว่าคุณเปิดใจหรือยัง เปิดใจแล้วจริงๆใช่ไหม คุณ move on แล้วได้จริงๆหรอนะคะ เพราะเขารู้สึกได้อะจากการคุย อะไรต่างๆเกี่ยวกับคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณก็น่าจะเหมือนยังมี จุดที่ ค่อนข้างที่จะยัง move on ได้ไม่เต็มร้อยนะคะ แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณอ่ะค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา 5ไม้เท้านะคะ 3เหรียญ 8ดาบ Queen of Cups เอาจริงๆตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองก็แอบหวั่นไหวกับเขานะ แต่คุณกล้าๆกลัวๆอยู่ในที่เนี้ย มันดูมีทั้งความสับสน ความรู้สึกที่ตีกัน ว่าเฮ้ย มันจะใช่เวลาที่จะเป็นการเริ่มต้นกับคุยกับคนใหม่แล้วหรอ เราควรจะเปิดใจจริงไหม แต่ใจเราก็ยังฝังยังจมอยู่กับอดีตอยู่เลย หรือยังแบบว่ายังมีบางอย่างที่ ยังก้าวออกมาในเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับคนเก่าได้ไม่เต็มร้อยนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ยึกยึกยักยัก เป็นสิ่งที่เป็นความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่ล้อมคุณเอาไว้ ที่มัดคุณเอาไว้นะคะ อย่าให้อดีตนะคะ ทำให้คุณพลาดโอกาส ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โอเค ต่อไปข้อความในใจจากเขาถึงคุณนะคะ ฉันอยากที่จะแชร์สิ่งดีๆกับคุณนะ อยากที่จะพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับคุณนะคะ อยากจะทำความรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะ อยากจะบอกแล้วว่าคนคนนี้เนี่ย เวลาเขารักใครอ่ะ เขาคิดว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีความรู้สึกที่แบบ ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะ เขารับได้ในแบบที่คุณเป็นนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังเพิ่งรู้จักกัน แต่ทุกอย่างมันก็ ไปเป็นแบบ step by step นะคะ ไปเป็นทีละขั้น เป็นไปตามทีละ ขั้นตอนนะคะ ไม่เร่งรัดอะไรนะคะ แต่เขาอยากให้บอกว่าแบบ ค่อนข้างจริงจังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตั้งแต่เขารู้จักคุณหรือได้ทำความรู้จักเนี่ย เขาหยุดคิดเกี่ยวกับคุณไม่ได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป 6ไม้เท้านะคะ Strength คุณพยายามเป็นคนที่เข้มแข็ง นะคะ โชว์ด้านบวกออกมาให้ทุกคนได้เห็น เพื่อที่จะข่มความทุกข์ในใจ คุณได้เจอแล้วนะคะ คนที่อาจจะเป็นคู่ของคุณ ในลักษณะที่เป็นคู่มิตร หรือคู่มิตรที่ในเชิงที่แบบเป็นเพื่อนกันก็คือส่งเสริมกันเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องราวความรักก็คือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสิ่งค่อนข้างที่จะเสมอกัน เจอคนที่ถูกใจแล้วอยู่ที่คุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองไหม นะคะ โอเค แบบนี่ New Love นะคะ รักครั้งใหม่นะคะ รักครั้งใหม่กำลังเข้ามานะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่น และศรัทธา นะคะ ในด้านบวกของความรักนะคะ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยน mindset ตรงนี้นะคะ แล้วลองเปิดใจดู นะคะ คุณอาจจะได้ กลับมาชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งก็ได้นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part คนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งของตัวคุณเองนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ Ace of Pentacles King of Wands นะคะ Queen of Pentacles The Moon แล้วก็ 5 ถ้วยนะคะ ในที่นี้นะคะ ชาวธาตุไฟ ธาตุดินค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เมษ สิงห์ หรือธนู มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่นะคะ ญาติพี่น้องหรือเจ้านายนะคะ ถ้าใครเป็นแบบว่าลูกจ้างหรือว่าทำงานในบริษัทอีกที่หนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานด้วย ที่ มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ เอาจริงๆเหมือนความสัมพันธ์หลายๆอย่างอะตรงเนี้ย มันเริ่มจะกลับมาดีขึ้นนะคะ แต่เริ่มมีปัญหาเนื่องจาก ภาวะของ บุคคลนอกนะคะ บุคคล ภายนอกปัจจัยภายนอกที่เป็นบุคคลที่เป็นคนเนี่ยแหละค่ะนะคะ อาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะ คิดมากนะคะ มีเรื่องเข้ามาให้คิดมาก เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง ทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คือมันค่อนข้างที่จะเรื่องแบบเนี้ย เรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งเนี่ยค่ะ เรื่องเงินเนี่ย ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ว่าเราจะต้องดูแลเขายังไง มันจะ โอเคไหม มันจะ ถูกใจเขาหรือเปล่า เขาจะโกรธเราไหม ถ้าเราไม่สามารถ support คนรักได้เหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบนอยตรงนี้นิดนึง ฝั่งคนรักเป็นยังไงบ้างนะคะ Tower Emperor ดูเขาจะมีอำนาจในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคน control หรือคุมความสัมพันธ์ ในช่วงนี้ถามว่าที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าแบบเราตอบสนองเขาได้ดีไหม เราจะ support เขา แล้วเขาจะคิดยังไง มองว่าเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสเหมือนกันนะ บางอย่างในช่วงเนี้ย เขารู้สึกว่าอะไรที่เราทำให้ อะไรที่เราให้เขานะคะ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ตอบโจทย์เขาเหมือนเดิมอ่ะ เขาก็แอบมีอารมณ์เซ็งๆนิดนึงนะคะ แอบเซ็ง แอบเบื่อนะคะ แบบ ไม่ค่อยถูกใจอ่ะ ช่วงนี้เราทำอะไรกับเขาก็ไม่ค่อยที่จะสนองนี้เขาไม่ค่อยที่จะถูกใจเขาเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เขาจะดูตึงๆในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง โอเค ทีนี้ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง 9ไม้เท้านะคะ 9เหรียญ 3เหรียญ 7ดาบ แล้วก็แฮงแมน เขาแอบคิดนะคะว่าการที่คุณมีการ support เขาที่เปลี่ยนไปนะคะ การเอาใจเขาบางอย่างที่เปลี่ยนไปเนี่ย เขาแอบส่องแอบดูว่าคุณแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่า คุณถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ แอบคิดเยอะคิดมาก แต่ว่าปกปิดเอาไว้ เก็บเอาไว้ในใจ อาจจะไม่ได้แสดงออกมาว่าฉันแอบส่องอยู่นะ แอบสืบอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์ในลักษณะของการเช็คข้อมูล แต่ในเรื่องของการที่แบบว่าอะไรที่ไม่ถูกใจเขาในช่วงนี้เขาอาจจะแสดงออกชัดเจนสักหน่อยนะคะ บวกกับว่าเขาดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เขาอาจจะมีการคุยกับใครบ้างนะคะ มีการคุยกับคนอื่นที่เข้ามาบ้างนะคะ Lovers ขึ้นมา มีการพูดคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามานะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา 3ดาบนะคะ King of Pentacles King of Swords 5ดาบ แล้วก็ Emperor นะคะ เขาดูตึงและเขาดูเย็นชามากเลย ยิ่งอะไรที่ผิดใจเขานะคะ หรือไม่สามารถที่จะเอาใจเขาได้เต็มที่ ไม่สามารถที่จะทำให้เขาพอใจ แฮปปี้ได้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเฟดออกมานะคะ อาจจะนิ่งเงียบหรือทำเป็นเหมือนกับแบบว่า คล้ายๆหาเรื่องทะเลาะนะคะ เพราะเขาก็ดูจะไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ยอมแบบ ไม่ยอมก็คือไม่ยอมที่จะเป็นฝ่ายที่แพ้ค่ะนะคะ คือคุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขาซะส่วนใหญ่จากไพ่นะคะ แล้วเขาดูตึงๆมากๆเลยนะคะ เย็นชาสุดๆจากไพ่คือ feeling ค่อนข้างเฟดลงไปเยอะเลยนะคะ ต่อไป ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่ทำให้ฉันแบบคิดเกี่ยวกับคุณนะคะ หมายถึงว่าเขาคิดเกี่ยวกับเรานะ แต่มันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะต้องปล่อยกันไป ประมาณประชดอะค่ะ ว่าแบบถ้ามันไม่เหมือนเดิมแบบเนี้ย มันคงจะถึงเวลาแล้วมั้งที่จะต้องปล่อยกันไปสักทีนะคะ โอเค เธอรู้ไหมว่าแบบเธอดูน่าดึงดูดมากเลย เวลาที่เธอแบบสามารถที่จะเอาใจฉันได้อะไรต่างๆ มันเคยเป็นแบบนั้น แต่ในตอนเนี้ยมันอาจจะ feeling ต่างๆไม่เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการประชดประชันว่าจะห่างหายไปหรือจะเงียบไปใดๆค่ะ นะคะ ตัวเขาเองก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะ ที่จะต้องแบบว่าห่างหายไปหรือเฟดออกไปจากความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าในตรงเนี้ยมันมีในส่วนของความผูกพันนะคะ อยู่แล้วด้วย มันไม่ได้ตัดกันง่ายๆนะ บทสรุปนะคะ Wheel of Fortune 4ถ้วย ช่วงนี้เราทำอะไรก็ดูจะไม่เข้าตาเขานะ ทำอะไรก็ดูไม่เข้าตา ไม่เข้าใจ ไม่ถูกอกถูกใจนะคะ มีในเรื่องของการประชดประชันกันเกิดขึ้น ดังนั้นเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายอ่อนลงสักหน่อยนึง ถึงหลายๆอย่างมันอาจจะ อยู่ในจุดที่สามารถประคองความสัมพันธ์ได้อยู่นะคะ Express your love ช่วงนี้แสดงออกความรักนิดนึง ถึงแม้ว่าเราจะดูท้อใจนะคะ ท้อใจ เหนื่อยใจ ก็ตาม นะคะ ดึงด้านบวก ดึงด้านดีของเราออกมาให้เขาเห็นนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกี่ยวข้องกับบุคคลนอกนะคะ เป็นคนใหม่ๆ อย่างที่บอกว่าฝั่งเขาจะมีการคุยกับคนอื่นๆบ้าง อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามประคองความสัมพันธ์นะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณนะคะ Page of Wands 8 ถ้วย Justice 9 เหรียญนะคะ แล้วก็ The Moon นะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ หรือจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้นะ เมษ สิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ ชัดเจนละว่าคุณไม่อยากไปต่อกับคนคุยคนนี้แล้วนะคะ ไปต่อไม่ได้ละ คุณจะตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าฉันจะออกมาเป็นโสดนะคะ ไม่คุยกับเขาต่อแล้วแหละ เราคงต้องจบความสัมพันธ์ละ ไปต่อไม่ไหวแล้วอะ The Moon นะคะ คงมีบางอย่าง มีหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเขานะคะ วิธีการ treat คุณนะคะ การดูแล การพูดคุยต่างๆของคุณ บวกกับความกำกวมที่คุณได้รับจากเขาในช่วงเวลาที่ ผ่านๆมานะคะ เป็นการคิดทบทวนอย่างดีแล้วในการตัดสินใจครั้งนี้ นะคะ ต่อไปฝั่งคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Temperance 9ถ้วย3ดาบ ดูเขาก็ไม่แฮปปี้นะกับการที่คุณตัดสินใจที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ นอกจากชาวธาตุไฟแล้วนะ ธาตุดินก็เด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในฐานที่ตัวเขาเองอะค่ะ ที่เปลี่ยนไปหรือไม่ชัดเจนกับเราหรือกำกวมหรือทำให้เรารู้สึกหม่นหม่น งงงในความสัมพันธ์ต่างๆ ตัวเขาเองก็มีตัวเลือกนะ ก็มีคนที่เดทอยู่ แต่เขารู้สึกเหมือนเขาแพ้ในที่สุดแล้วแบบ อ้าว กลายเป็นตัวฉันโดนเทเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ ได้คิดหรอกว่าเขาจะต้องโดนเทหรือโดน บอกลาก่อนนะคะ ก็เสียเซลล์พอสมควร แต่เขาก็มี ที่รองรับอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจของคุณนะคะ การไปเนี่ย คิดยังไงรู้สึกยังไง 9ถ้วย The Fool 3ไม้เท้า โกรธนะ เอาจริงแอบโกรธ แอบเคือง แต่เขาก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันก็คงจะดีแล้วแหละที่ปล่อยกันไปนะคะ ให้ต่างคนต่างมีอิสระ มีทางเดินเป็นการเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง แต่เขาคงไม่ง้อนะคะ หรือไม่มีการแบบ อะไรอาวรณ์อะไรมากมาย ถ้าไปก็ไปแต่อย่ากลับมาแล้วกันนะคะ ขอไม่คุยด้วยแล้วนะคะ ปิดกั้นนะคะ ไม่มีอารมณ์จะคุยอะไรใดๆแล้วนะ ค่อนข้างเชิดๆเลยนะคะ โกรธเคือง เพราะว่าโดนเหมือนโดนหักหน้านิดนึงนะคะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในช่วงนี้ แฮงแมน คุณคิดเยอะมากๆ และคุณคิดมาดีแล้ว คุณให้โอกาสเขาแล้วหลายครั้ง คุณจริงจังในความสัมพันธ์มากๆนะ คุณเห็นอนาคตว่าเราจะเป็นแฟนกัน เราจะทำโน่นทำนี่ด้วยกันในอนาคตนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับมาจากเขาเป็นสิ่งที่เหมือนเราคิดเองอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะสับสนในความสัมพันธ์นะคะ คือเขาไม่เคลียร์เลย เขาไม่ชัดเจนอะไรใดๆเลย แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วแหละ มันถึงเวลาแล้ว ที่ ทุกอย่างจะต้องพอได้แค่นี้นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ โอ้ย ฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขในที่นี้ก็คงจะแบบว่าฉันก็ไม่ได้จะไปจุกจิกอะไรเธอหรอก เธออยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ อยากจะอะไรกับใคร ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ในความรู้สึกนะ ในไอ้การที่แบบว่าไม่มีเงื่อนไขของเขาอ่ะ คือมันไม่มีกฎกติกาอะไรใดๆในเรื่องราวความรักนะคะ ว่าจะทำอะไรจะอยู่สถานะไหนนะคะ ฉันพยายามที่จะทำงานเยอะๆนะ เพื่อที่จะได้ลืมคุณว่าซ่าน ฉันเสียใจนะที่เคยโกหกคุณนะคะ โอเค ก็นะคะ ใครจะเป็นรายต่อไป ที่เป็นตัวตายตัวแทนของตัวเรานะคะ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะคะ บทสรุป 3 เหรียญ High Priestess นะคะ King of Wands 9 ไม้เท้านะคะ The Moon โอเค การ ในที่นี้คุณอาจจะมีการ ปรึกษานะคะ หรือพูดคุยหรือมีเพื่อนมีคนรอบข้างคอย support คุณตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยทุกอย่างจะได้รับการเคลียร์กระจ่างแจ้งจากการตัดสินใจของตัวคุณเอง แต่หลังจากนี้อาจจะมีการปิดกั้น การบล็อกกันทางโซเชียลหรือทางความรู้สึก นะคะ ไพ่ความรัก Pay attention to the red flags นะคะ ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้ว แล้วมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้อง move ออกไปสักทีนะคะ Reconciliation อาจจะมีเกี่ยวกับคนเก่า นะคะ ย้อนกลับมาในชีวิตเรา คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณที่ไม่ใช่คนนี้นะ คนรักเก่า คนคุยเก่า เพื่อนเก่า วนกลับมาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ โอเค คลิปของธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ